เสี่ยแป้ง นาโหนดโปรดติดตามเค้นออกมาให้ได้เชื่อไหมสิ่งที่เขาพูดไว้เมื่อหลายวันก่อนนะว่าเขาเก่งจริง
เออ อืม
หนีซิ่งอยู่คนเดียวคนเดียวเฟี้ยวไปอินเดียมาอินโด
ครับ
แล้วเชื่อไหมว่าเขาไม่ได้ใช้ตังค์จากการค้ายาเสพติด
อ้าว
อ้าวแล้วเอาตังค์จากไหนเดินทาง
เขาบอกว่าเขาใช้ตังค์ตัวเอง
เออ
รวย
รวยเชื่อก็บ้าแล้วเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ต้องเค้นมาให้ได้นะครับเสี่ยแป้ง
เออ
นาโหนดตามไว้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ landing ถึงบ้านเราประเทศไทยแล้วถึงกรุงเทพเปล่าฮะไปนครศรีสถานีต่อไปคุกบางขวางต้องขังแถวแถวเรือนจำความมั่นคงสูงเ
อืม ครับ
ค่ะ
สี่ยแป้งโคตรนิ่งโคตรซิ่ง landing นิ่งขนาดไหนนิ่งขนาดไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวแถมมีรอยยิ้มตลอดเวลาและที่น่าตกใจมีญาติและ FC ไปรอรับถึงที่สนามบินครับแต่ต้องยอมรับ
อืม โอ้โฮ
โอ้ FC
ความเป็น FC
เออ
เสี่ยแป้งเสี่ยแป้งเป็นไรไปตัวจริงไหม
มีคนมาถือป้ายไฟไหมโอ้ยนี่ถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปถ่ายรูป
คือชื่นชอบเหรอ
ดูว่า FC ญาติด้วยเป็นญาติกันด้วยคิดถึงกันด้วยโดยเฉพาะพี่ชายไอพี่ชายคิดถึงเข้าใจได้
โอ้โฮ
ค่ะ
โอ้แต่ว่าญาติเนี่ยห้อมล้อมโฮฮาดีใจนึกว่าฮีโร่โอลิมปิก
เออ โอ้โฮ
กับประเทศไทยแต่งานนี้ต้องบอกไว้ข้างหลังนี้
ค่ะ
เออ
นี่คือเครื่องบินของอินโดนีเซีย
ครับ
ยกนิ้วให้เขา
เออ
มหามิตรของไทยขนานแท้จริงๆฮะหิ้วเสี่ยแป้งมาส่งประเทศไทย แต่มาด้วยเครื่องบินโคตรหรูอ่ะ
อืม
M7 16 ที่นั่งแป้งก็นั่งไปแล้ว2เก้าอี้
อ๋อ
คนเดียวเหรอแล้วใครจะไปนั่งข้างมันล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
ก็ให้มันนั่งไปเถอะ2เก้าอี้แต่มีเจ้าหน้าที่ล้อมหน้าล้อมหลังนะครับนี่คือมหามิตรอินโดนีเซียพาเสี่ยแป้งมาส่งประเทศไทยนี่เครื่องบินเขาเหรอ ถ่ายมั่วเปล่าไม่มั่วนี่แหละคือเครื่องบิน M7
ครับ
ระหว่างที่กำลัง landing เท้าไม่ใช่ล้อแตะพื้น
อืม
17:38 นาทีพอดิบพอดีฮะนี่แค่ระหว่างลงมาที่สนามบินนครศรีธรรมราชนะครับก็มาควบคุมตัวต่อเพื่อที่จะไปโรงพักเมืองคอนต่อฮะและที่ฮือฮาไปกว่านั้นหลังจาก landing ก็พาเสี่ยแป้งมาเพื่อจะไปโรงพักเมืองคอนฮือฮาคือญาติมิตรแห่มารอรับเสี่ยแป้งเฮลั่นสนั่นหวั่นไหวขนาดไหนเรานึกว่าฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกกลับมาบ้านเราประเทศไทยไปดูบรรยากาศ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮีโร่หรือดาราเกาหลีไม่ใช่ทั้งสองที่แหละฮะอันนี้ผู้ร้ายนะครับนี่คือผู้ร้ายข้ามแดนเจ้าหน้าที่อินโดนีเซียส่งไทยครับเสี่ยแป้งมาไหนว่าเสี่ยแป้งอยู่ตรงกลางเลยมาในชุดเสื้อเกราะสวมหมวกบังมิดผ้าปิดหน้าแต่ว่า
อืม อืม
happy ดูยังไงว่า happy ดูที่ตาเป็นสระอิ
อ๋อยิ้ม
ครับ
ไอ้อยู่ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม อ๋อ
แล้วแถมไปกว่านั้นถ้าดูตายังไม่ชัดเจนดูที่นิ้ว จำได้ไหมนิ้วหูสุดยอดเลย
อ๋อ
จับเขาได้ขนาดเขาหนีไป
อุ๊ย กดไลค์เหรอ
กดไลค์อีกแล้ว
โอ้โฮ
ชูนิ้วขอบคุณ
อุ๊ยนี่ขนาดโดนล็อกอยู่นะ
เออ
โดนล็อกหน้าล้อมหน้าล้อมหลังยังชูนิ้วโป้งขอบคุณ
เนี่ย
FC และพี่น้องญาติมิตรสนิททั้งหลายฮะรอบนี้เจ้าหน้าที่ชุดเสื้อผ้าเขาแปลกๆใช่ไง
ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ตำรวจไทย
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมหมวกเขียวมาเลย
อืม
อินโดนีเซีย
เออ
รอบนี้อินโดนีเซียโชว์ความเป็นมหามิตรสนิทแนบแน่นกับไทยอินโดรับจบครบวงจร
เออ
อืม
คืออะไรนอกจากพี่เขาจะช่วยจับ ให้แล้ว
ค่ะ
อืม
ยังส่งให้อีกต่างหากฮะจับให้แล้วส่งให้ด้วยช่วยแก้ปัญหาไทยเถียงกันเหลือเกินว่าจะเอาอะไรไปรับเขาไง
อืม
ก็เดี๋ยวมาเถียงกันเรื่องงบประมาณ
จำไหม เอา อะไรไปรับเขา เขาเรียกว่าอะไรจองตั๋วให้เสี่ยแป้งนั่งเครื่องบินพาณิชย์ไหมแล้วไม่กลัวผู้โดยสารเหรอผู้โดยสารคนอื่นเขาจะหวาดกลัวว่าที่เสี่ยแป้งผู้ต้องหาผู้ร้ายข้ามแดนนะหรือเอา
ค่ะ
Airbus A320 ไปรับเขาเป็น 10 ล้านนะ
เออ ครับ
เอาเหรอหรือ430 6 แสนนะเถียงกันอยู่ได้อินโดนีเซียชูจักรแล้ผมพาเอง
อืม
โอ้โฮ
ผมหิ้วส่งเอง M7 เลยแล้วเขาเหมาจ่ายเองส่งเสี่ยแป้งมาไทยฟรี
เออ โอ้โฮ
งานนี้นำโดยผู้กำกับออดี้สี่ห่วงไม่เกี่ยวหรอก
ครับ อา
ชื่อเขาเป็นงั้น
อืม
ผู้กำกับออดี้ครับเป็นหัวหน้าอินเตอร์โพลอินโดนีเซียพามาส่งประเทศไทยส่งถึงมือเจ้าหน้าที่ไทยพาไปต่อสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชและกำลังหน่วยสวาทมาหมดนะหน่วยสวาทมาหนุมานกองปราบมีตำรวจภูธรภาค 8 อีก300 กว่านาย
อืม
อื ม
มาควบคุมอะไรน่ากลัวขนาดนั้นน่ากลัวขนาดขังมันยังหนีได้อะเพราะฉะนั้นกลัวว่าจะมีการชิงตัวผู้ต้องหาแต่สุดท้ายแล้วก็พาไปที่โรงพักเมืองคอนได้อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีฮีโร่
เออ
โผล่อีกแล้วเหรอเรานึกว่าฮีโร่โอลิมปิกมาอีกแล้วเพราะว่าญาติให้สนามบินเนี่ยชุดหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วญาติมารอที่โรงพักเมืองคอนอีกชุด
อืม
อืม
รุดให้กำลังใจอีกทีมีบรรยากาศเฮลั่นรับเสี่ยแป้ง
ตัวจริงหรือตัวปลอมตัวจริงหรือตัวปลอม ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
เหมือนเห็นพี่เบิร์ต
อืม
อืม
เหมือนเห็นแจ็คสันหวังเห็นแล้วเห็นแล้วเจ๊เห็นแล้วเห็นแล้วดีใจ
จริง
ครับ
เห็นหน้าเสี่ยแป้งชู2นิ้วสู้ๆตัวจริงไหมก็ญาติๆก็ถามไปก็อย่าไปโกรธแล้วกันเพราะเป็นบรรดาญาติมุมญาติกับมุมสังคมเนี่ยมันต้องคนละมุมกันอยู่แล้วเข้าใจได้ฮะแล้วจะไปขังที่ไหนเสี่ยแป้งเพราะว่าขนาดเรือนจำความมั่นคงสูงสั่งเรือนจำนครศรีธรรมราชเขายังแหกออกมาได้เลยงานนี้บอกไม่ต้องไปขังที่ไหนขังที่นี่ฮะที่ไหนที่โรงพักเมืองคอน
ค่ะ
อืม
เฮ้ยขนาดเรือนจำความมั่นคงสูงขนาดโรงพยาบาลแน่นหนาขนาดไหนยังโผล่ หนีออกมาได้แต่ที่นี่ขังเดี่ยวคนเดียวจะมีกล้อง10ตัวรัวจับตาเขาอยู่
โอ้
เพราะฉะนั้นต่อให้อยู่ที่คุกของโรงพักก็หนีไปไหนไม่ได้ฮะเจ้าหน้าที่จะจับตา24ชั่วโมงแต่ที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ท่านฉุนๆหน่อยๆคือเวลาแป้ง นาโหนดเดินทางมานะทำไมต้องคลุมหน้าคลุมตามิดชิดขนาดนี้กลัวนักข่าวไปถามเขาแล้วเขาจะหลุดคำพูดแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวออกมาหรือเปล่าท่านผู้บัญชาการภาค
ค่ะ
8 ก็เลยต้องแจงคำนี้ด้วยอาการฉุนหน่อยๆฮะ
เข้ามาจากประตูที่อยู่
ครับ
สังคมเองก็ตั้งคำถามว่า หรือเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกลัวที่จะถูกผู้สื่อข่าวอะค่ะ สอบถามจากทางแป้งหรือเปล่า ไม่กลัวใช่ไหมคะ หรือกลัวคะ
ไม่หรอกครับจะถามประเด็นไหนแล้วครับ
ถามว่ากรณีที่ปิดบังใบหน้าค่ะ คือมีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงปิดบังใบหน้า
คือ กฎหมายเนี่ยนะครับ กำหนดไว้ไม่ให้นำผู้ต้องหาเนี่ย นะครับออกมาแถลงข่าวเป็นการประณามเขาทั้งที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนหรือว่า กระบวนการพิจารณาคดีของศาลนะครับกฎหมายไม่ให้ทำครับก็ทำไม่ได้ครับ
เอามาแถลงข่าวคือแค่เดินมาแต่ว่าไม่ต้องใส่หมวกใส่อะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะได้เห็นภาพนั้นครับที่ไทย
ต้องเป็นความต้องการของเขานะครับคือต้องเคารพกันพอสมควรนะครับ
แป้งเขาอยากที่จะมาแถลงหรือพูดจากับสื่อมวลชนหรือประชาชนไหมท่าน
เป็นความต้องการใช่ไหมคะ
ไม่เหมาะครับ ไม่เหมาะสมครับ
อาการกริ้วหวิดขโมยซีนเสี่ยแป้งกลับไทย
เดี๋ยวนะ
โอ้โฮ
คือท่านบอกว่าเป็นความต้องการของแป้งเหรอคะเป็นความต้องการของเสี่ยแป้งแต่ดูมือเนี่ยที่โดนไพ่หลังเอาไว้ยัง
ใช่ อยากโชว์มากกว่านะ
คือเอาจริงลองปล่อยเขาดิ
เออ
ถามเขายัง
ดิฉันมั่นใจว่ามันจะมีภาพเฮ้
ถามเขายังว่าเขาต้องการเหรอ
อืม
เหตุการณ์นี้แต่ว่าเนี่ยเกือบขโมยซีนนะสำหรับท่านผู้บัญชาการภาค 8 นะครับแต่ว่าเหตุการณ์เอาว่าพอจบไปสำหรับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ท่านก็ออกอาการงิดงิดนิดหน่อย
ค่ะ
อืม
เสี่ยแป้งโดนสอบยาวๆ9ชั่วโมงกว่าแต่มองว่านี่ขนาดท่านผู้บัญชาการโดน3แป๊บเดียวนะ
โอ้โห
ครับ
คิ้วยังชนขนาดนี้เสี่ยแป้ง9ชั่วโมงออกมาสมองโล่งหน้าแจ่มไม่กังวล
รอ เอ้า
แปลกเว้ย
ปกติโดนสอบนี่มันต้องหน้านิ่วคิ้วขมวดเลยนะ
ไอ้คนสอบเนี่ยมันต้องยิ้มหน่อยแบกข่มมันได้ไอ้คนโดนสอบมันต้องโอ้โหโคตรเครียดเลยเปล่าเลยฮะตาลปัดกลับกันเรียบร้อยเสี่ยแป้งโดนสอบยาว9ชั่วโมงออกมาสมองโล่งยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มยังไงยิ้มหวานคำนี้เอาให้ไปชมบรรยากาศ
เออ
เสี่ยแป้งคิดว่าเข้าไปในเรือนจำจะปลอดภัยไหมคิดว่าจะปลอดภัยไหม มาแล้วใช่ไหมนี่
นี่ครับ แล้ว
ดู2 นิ้วนะ
โอเค
ยิ้มสยาม
เราไปไป
ยิ้มสนามยิ้มเห็นไหมสดชื่นแจ่มใสชู2นิ้วแต่ไม่ใช่2นิ้วแบบสู้ๆเพราะว่ามือเขาติดกันอยู่เขาเลยชู2นิ้วโป้งฮะกลายเป็น2นิ้วก็ไม่แพ้ไม่กลัวอะไรนี่ตี
อืม
2นะนี่คือเหตุการณ์
ค่ะ
ล่าสุดเกือบล่าสุด
เขา ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
ไม่รู้สึกอะไร
เออ
คนก็เลย
แปลกจัง
แปลกไหม
ค่ะ
สอบอะไรนี่คุยตลกสภาโจ๊กกันเหรอ
คือปกติเวลาคนที่เป็นผู้ต้องหาโดนหิ้วเข้าไปสอบเนี่ยออกมานี่คือแทบจะหิ้วปีกสีหน้าอิดโรยพูดจาอะไร
ตาลอยตาโรยแต่ดูดิ
อันนี้ไม่มีเลยอ่ะ
พองเฉยเลยสรุปขังไหนเนี่ยขังบางขวางนนทบุรีรอบนี้เดี๋ยวจะมีหนุมานกองปราบมารับตัวเสี่ยแป้งเนี่ยตั้งแต่เมืองคอนลุยไปถึงที่คุกบางขวางนะครับแต่เสี่ยแป้งไม่ถูกใจสิ่งนี้อะไรเอาเริ่มแล้วเฮ้ยเริ่มรู้สึกกังวลแล้วไม่ถูกใจสิ่งนี้เพราะอะไรหากขังเมืองคอนพวกทั้งเรือนจำเพื่อนเขาหมดเลยแต่จะไปขังที่บางขวางเสี่ย
ยิ้มหวานเลย ค่ะ อ๋อ ไม่รู้จักใคร
กลัวเฮ้ยเริ่มกลัวเสี่ยแป้งกลัวโดนบี้โดนขยี้กลัวความไม่ปลอดภัยนี่คือครั้งแรก
อืม
อืม
ที่มีท่าทีของเสี่ยแป้งเรื่องนี้ชมอีกที
เสี่ยแป้งคิดว่าเข้าไปในเรือนจำจะปลอดภัยไหมคิดว่าจะปลอดภัยไหม คิดว่าไม่ปลอดภัยเหรอ
ไม่ปลอดภัยสั้นๆง่ายๆ
อุ๊ยเอาจริงถ้าเปิดให้เขาพูดให้เขาแถลงนะ
อืม
ยาว
จ้อยาว
ยาว
อืม
จริง
เท่ากับว่าตอนนี้ควบคุมตัวเสี่ยแป้งจากที่อินโดนีเซียกลับมาไทยไปนครศรีธรรมราชจากนั้นสถานีต่อไปจะไปคุกบางขวาง
เออ
แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีแล้วหวังว่าเจ้าหน้าที่ต้องเค้นออกมาให้ได้
อืม
ว่าตกลงแล้วกระบวนการหนีอย่าไปเชื่อ
ค่ะ
ว่าเขาจะเก่งคนเดียวได้เขาต้องหนีไปไหนมาไหนเนี่ยต้องมีคนให้การช่วยเหลือต้องมีเงินสนับสนุน
แน่นอน
อืม
ดังนั้นเค้นออกมาให้ได้ว่าใครเกี่ยวข้อง
มันแปลกตั้งแต่ตอนที่ย้ายมาโรงพยาบาลแล้วมีการเลื่อนของคุณหมอฟันไปอีกแล้วลงมาก็ไม่มีคนเฝ้ามี
ใช่ ฮะ
อืม
รถนำต้อง3 คัน
มันแปลกไหมล่ะ
โอ้
เค้นนะฮะเค้น
เออ
ค่ะ
ออกมาให้ได้อย่าแค่ยิ้มหวานกันไปยิ้มหวานกันมาเพราะยิ้มหวานกันไปท่านทวีสอดส่อง
อืม
ก็โดนด่าตั้งแต่ที่อินโดนีเซียนี่ไปรับเพื่อนหรือไปรับนักโทษกันแน่
จริง
อืม
ยิ้มให้ขนาดนั้นไปนะฮะ
ไปรับเพื่อนบางทีอาจจะไม่เอิร์กอา
ครับ
ไม่เท่านี้เหรอ
ร์คขนาดนี้ด้วยซ้ำไปอ่ะ
แปลกใจฮะ
ดูสิเหมือนไปรับคนดังเลยอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
เรื่องนี้เรายังคงติดตามอย่างต่อเนื่องถ้ามีความคืบหน้าก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปนะคะ
อืม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ